สวัสดีครับพี่ๆ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับ วันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับ ที่ส่งมาจากพี่ๆทางบ้านนะครับ ใช้บริการของแฟลชนะครับ กล่องนี้นะนะครับ เดี๋ยวนี้คนใช้บริการแฟลชเยอะนะครับ <laughs> น่าจะบริการของแฟลชราคาถูกนะครับ ราคาถูกกับที่สุดนะ เท่าที่ผมนะฮะเคยเห็นมานะครับ นะฮะมี ยี่สิบห้า บาทนะฮะยี่สิบเจ็ด บาทก็มี ยี่สิบเก้า บาทก็มีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะถ้าถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆนะครับนะผมจะไม่ค่อยได้ส่งแฟลชหรือส่งไปรษณีย์นะครับ ผมจะส่งเคอรี่ให้พี่ๆนะครับ เพราะว่าผมยังมั่นใจบริการของเคอรี่อยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะโทรหาผู้รับปลายทางนะครับ โอ้โหนี้ห่อหนึ่งนะฮะห่อใหญ่เลยนะครับ นะห่อมาดีด้วยครับนะสองสามชั้นเลยนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ มีพระเครื่องรุ่นไหนบ้างนะครับ อ่ามี หลายห่อนะ ห่อแรกคืออะไร โอ้ พระซุ้มเศรษฐีครับ นะฮะ องค์แรกนี่คือนะครับ พระผงซุ้มเศรษฐีนะครับสององค์นะครับ ไม่ใช่องค์เดียวด้วยนะฮะไม่ใช่องค์แรกสององค์แรกนะครับ มาหนึ่งคู่ครับ เดี๋ยว นี่อะไร โอ้โหแปด ติดสติกเกอร์ซะแน่นหนาเลยโอ้โห ดีครับดีดีดี อันนี้หนึ่ง หนึ่งห่อครับ โอ้โห นี่แหวนหลวงปู่หลิวปีสามเก้าครับ แหวนของคุณผู้ชายนะครับ คุณพี่ผู้ชายนะครับ นี่ครับผมใส่นิ้วนางได้เลยครับ นะแหวนเนื้อเงินปีสามเก้าครับ สร้างไว้สองเนื้อครับ เนื้อเงินและเนื้อทองคำอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นะฮะจัดสร้างที่วัดไซทองนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับโอ้โหเนื้อเงินครับ นานๆทีจะจะเห็นสักวงหนึ่งนะครับ สวยมากๆครับพี่ๆสมบูรณ์มากนะฮะต้องบอกว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ เดี๋ยวมาชมต่อครับ ในห่อนี้รุ่นอะไร ห่อนี้มีสองกล่องครับสององค์ อืม มาทั้งหมด ห้าองค์ครับหนึ่ง สองโอ้โห สามสี่ห้าครับมาเดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละ รุ่นครับ นะครับนี่ครับ สององค์เลยครับนี่คือรุ่นแรกครับ รุ่นแรกรูปเหมือนใบโพหลวงพ่อหลิวรุ่นล่มโพทองครับบูชาแล้วร่มเย็นเป็นสุขครับเงินทองไหลล่องคล่องมือจากพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อนวะโลหะแก่ทองครับนะครับรูปเหมือนใบโพหลวงพ่อหลิวรุ่นร่มโพทองนะครับที่ระลึกในงานสร้างหอระฆังณวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ มาดูว่าทำไมผมถึงบอกว่าเป็นเนื้อนวะโลหะแก่ทองครับ พี่ๆดูองค์แรกครับ เห็นไหมครับประกายทองเต็มองค์ครับ ทองขึ้นประกายเต็มองค์ครับ นี่ครับนี่คือหล่อโบราณนะครับนะฮะแล้วก็ตอกโค้ดคมชัดลึกดูสิครับคราบน้ำคอน้ำทองประกายทองเม็ดตาหลวงปู่หลิวหล่อโบราณติดชัดนะครับนี่ครับพิเศษจะมีเลขนี่ครับสองห้าสามสี่นะครับแล้วจะมีรอยตะไบตัดช่อที่ใต้ฐานตรงนี้ครับนี่ครับ นะทุกองค์ต้องมีเหมือนกันนะครับเนี่ยจะมีรอยตัดช่อแล้วก็รอยตะไบแต่งนะครับ สมบูรณ์มากครับสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ นะบอกเลยว่าบูชารุ่นนี้นะสุดๆครับเพราะหายากและก็สร้างน้อยครับสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์นะองค์นี้จะออกเข้มๆหน่อยครับ นี่ครับเนื้อนวะโลหะเช่นเดียวกันนะครับ นะท่านสร้างเนื้อนวะเนื้อเงินและก็เนื้อทองคำนะครับดูสิครับสวยสมบูรณ์ครับตอกโค้ดคมชัดนะครับ ใต้ฐานนี่ครับสองห้าสามสี่นะครับต้องมีรอยตะไบตัดช่อตรงนี้ครับตรงกลางใต้ฐานเนี่ยครับเหมือนกันเป๊ะเดะเลยนะครับนะแต่ผิวออกมาคนละแบบครับเนื้อนวะโลหะนะผิวแล้วแต่เนื้อนวะที่เทลงไปนะครับ นะฮะ บล็อกสวยมากนะครับสวยงามคมชัดนะฮะ นะฮะ องค์นี้นะครับ โอ้ยด้านหลังก็มีทองครับออกทองน้ำทองสวยเหมือนกันครับ นะฮะสมบูรณ์มากครับ นะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่จ้ะพี่ๆนะนี่หล่อโบราณรุ่นแรกใบโพรูปเหมือนร่มโพทองครับรุ่นร่มโพทองร่มเย็น